สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่น PARKOUR ห้อง greenstar กันนะคะ ของเต็ม drop ทิ้งแป๊บ <laughs> มา เรามาเริ่ม PARKOUR กันเลย ด่านที่หนึ่ง ด่านที่สอง ปึ๊บ มาแล้ว มาแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ ด่านที่ เซสเป็น เลเวล4ก็อด ไม่เป็นไรไม่ต้องหยิบ ถ้าจะหยิบก็หยิบได้นะคะ สีลามแล้ว ฮะ สีลามแล้วนี่ ขวา เฮ้ย ขวารอด ขวารอด ซ้าย ซ้ายก็รอด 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 อ่ะ อ่ะ เอื้อ เกือบ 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 เดินชิวได้ไหม เดินชิวได้ไหม เดินชิวไม่ได้ เดี๋ยวโดน lifesteal เดี๋ยวหยุดสเปซ เลเวล8มา easy เฮ้ย ทำไมเขาไปเร็วกันจังอ่ะ อ้าว อ้าว ตายเรียบร้อย หนึ่ง สอง สาม มา ตกตลอดเลย มา หนึ่งด่าน สองชั้น สามชั้น อ๋อ มันก็ไม่แปลกที่จะทำไม่ได้ ดังนั้นคนที่ตกแบบนี้ก็ ไม่เป็นไรนะคะ อย่าเพิ่งเสียใจ ลืมไปว่ามี lifesteal Life Steal คือการขโมยชีวิต ถ้าคุณเป็น Survivor คุณจะทราบว่า Life Steal คืออะไร ตอนนี้พี่เหลือ96มา อาจูอ้า จูจูจู รอฟรีแป๊บหนึ่งจะได้หรือไม่ จะได้หรือเปล่า ยังไงก็ตกอยู่ดีอ่ะตกก็ตกอ่ะปล่อยตามสบาย หนึ่ง เอ้าสอง เอ้ากินอะไรด้วยไทยเล็บอีก ไม่ มีอะไรช่วยได้ไหม ไม่มีเลย อีกรอบ อย่าเพิ่งท้อ แต่ท้อไปนานแล้วแหละ ช่วยอะไรไม่ได้เลย จะตกแล้วแต่รอดแล้วต้องหาก จะตกแล้ว เสียดาย อุตส่าห์จะไปได้ ทำดีๆ อย่าพึ่ง ท้อถอย อย่า เกือบเกือบเกือบ ไป เรียบร้อย ผ่านได้แล้ว ผ่านได้แล้ว ก็จะผ่านได้เหนื่อยมาก Can go how but how to go inside? โอ้ easy easy ตรงไหน ยากครับ easy มูนปากัว I not have family help. Please help my mom from RPG. My baby, where are they? I'm not RPG, tell them. How to get your copy? Go go level 2.
โอ้ น่าจะกันนะ ขนาดทำเองยังจะยากเลยเฮ้ยถ้าคนอื่นทำล่ะมันจะยากขนาดไหน ตัวเองเป็นเจ้าของห้องก็ยังจะตายเลย Corn chili pepper แพร เงืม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  ลกแพรออกมา ข้างนอกก่อน รอด ไม่นะ ไม่นะ โกงเกมกัน ไม่ใช่ รู้ใช่ไหมว่าเราคิดอะไรอยู่ รู้ใช่ไหม ว่าเรา คิด อะไรอยู่ รู้ใช่ไหม ปี ใช่ปะล่ะ โกงดีปะล่ะ อยู่ที่ไหนหรอคุณคณิวรัตน์ ไง คุณคณิวรัตน์ไม่รับอ่ะ มันใช่อยู่เอ้า คนละที่กับเมื่อกี้เลยนี่ PARKOUR Invisible Sword ก็ เจอแล้วสัมผัสได้สัมผัสได้สัมผัสได้ เย้ ง่ายจังเลยเสร็จสปินเลยอาปู โห คิวสไปก็ทำได้เหรอเนี่ยเพิ่งทราบเอา เพิ่งทราบ ว่าไม่ควรเซสเปน ได้ของฟรีเรียบร้อยค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ